เป็นแฟนคลับเหรอ
เป็นอยู่แล้วเบอร์หนึ่ง
number one เหรอ
อืม
เพลงที่ปรึกษาเพลงใคร
คอยให้คำปรึกษาเป็นแค่ที่ปรึกษานะ
ใช่
เรื่องเพลงไม่ถนัดอ่ะ
เพลงใคร ให้ทาย
ก๊อปไหมเหรอ เพลงไหมเหรอเราบอกว่าก๊อปไหม ไม่รู้ว่าไม่ต้องบอกว่าไม่ได้สนใจคนอื่นหมายถึง ไปถึงไม่ได้สนใจเรื่องเพลงอื่นเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจคือสนใจแค่ สนใจแค่เรื่องไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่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  <coughs> ทุกคนคนเรามันพูดผิดได้ mistake
ผิดบ่อยจัง
เป็นคนไม่เก่งภาษาไทยต้องเข้าใจด้วยเป็นเกาหลีอันนี้เจ้า
อ๋ออันยอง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 อ๋ออ๋ออืมอืม ผมพี่เละแล้วอะทำไงเดี๋ยวแก้ให้หน่อย ไอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ตัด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 ค่ะ พยายามไว้ยาวอยู่ไม่ตัดค่ะ
ก็ไม่ของไว้ยาวอะอยากจะแบบเป็นผมยาวอย่างเงี้ย
อยากสวยเหมือนหนูไหมผมยาว
อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ รู้สึกอยู่ๆก็อยากสวยค่ะ
มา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 ให้พี่ดูแลมาพี่แต่งหน้าทำผมให้ ทำเลย
แต่งตัวทำผมยาวเดี๋ยวพี่จะสวยกว่านะเอาจริง
หนูว่าพี่สวยกว่าจริงๆ
ๆต้องไปแล้วแหละเราต้อง self control self control self control โอเคโอเค โอเค ไปละ
เก่งมาก
เก่งมาก
โอ้โอ้เก่งมาก
control หน่อย
กุดเปิดกุดเปิด ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค บายบาย good night ครับ
คุณนายนะคะขอบคุณ แองเจิลนะคะขอบคุณพี่ไมค์นะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณคร
ขอับคุณค่ะ
บชาวใจโอ
หายใจ ปุ้ย
ปุย
แต่ว่าวันนี้หนูเก่ง กลับมาให้ฮาน่าดูกันวันนี้หนูสวนได้ถึงคะแนนเสมอเสมอ สา เหรอสาเหรอสุดยอดทุกคน